ครับสวัสดีครับ วันนี้มา ออกมาแต่เช้ามื้อนี้ มาส่องเบิ่งสองเฒ่า เขาเจ้าเฮ็ดหยังพี่น้อง มาก็พอดีเจอ เขาเจ้าจับปลา จับปลาในบ่อ จับปลาในบ่อจับขาย ปลา ปลาเข็ง
โอ้ไข่แล้วเนี่ยอีหลีเลย ไข่เต็มท้องแล้วคู่ตู่ไหม
เอาคันเราปล่อยปล่อยไว้มันสิได้ลูกมันอยู่บ่
เออก็ได้ลูกเลย
เอาได้ลูกเนาะบ่คือปลานิลน่ะเนาะ
นี่แหละปลาออกลูกเลย
ปลานิ่นถูกต้องเอาปลานิ่นได้ลูก
โอ้
ออกลูกเองเลย
แม่นเนาะ
ปลานิ่นตัวยางอะนะ
นี่บ่ได้ซื้อพันธุ์มาได้
อ๋อ
บ่ได้ซื้อเลยแหละพันธุ์
โอ้
ตั้งถุงละโลสอง ร้อยหนึ่ง
ถุงละร้อย
อืมโลสองขีด
อ๋อ
อันนี้ถุงละห้าสิบบาทโลสองขีด
อ๋อ
ปลาปลา
เด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้ก็สั่งเอาแต่ทางไกลหันยอม
ถุงหกขีด
<laughs> ทางไกลยอมเพอผู้เฒ่าก็เจ้าไปบ่ไหว
ไปบ่ได้เลยขี่รถบ่เป็น
เออ อยู่ใกล้ๆแถวหมู่นี้หั่นเออสั่งเลย ป้าแต ลุงดา ขายอยู่นี่ จับขายปลาก็เจ้าเลี้ยงขายก็เจ้าบ่ได้ไปทางใดละอยู่ใน เฝ้าอยู่แต่นี่แหละ สองเฒ่า ลูกหลานก็บ่ได้อยู่นำ อยู่กันสองเฒ่า
ยังกุ้งยังบ่
เลี้ยงเจ้าเลี้ยงหลายอยู่ป้าแต
หวยหลายเลยยังอีก
ปลาเข็งแล้วมันหลาย
สองบ่อพุ่น ปลาเค็ง
ปลาเข็งบนย่างเจ็ดตัน
โอ้เป็นตันพุ่นบ่
อืม
แสดงว่าขายหมดปีนี่ปีนี้เนาะ
ขายเบิดปี
เพราะว่าบ่ได้ บ่มีเถ้าแก่มาเอาอะซะ
บ่บ่ค่อยมีว่ะ
เลาะขายเอง
ปลาปลานิ่นนี่ย่านเบิด
ปลานิลหั่นเฒ่าแก่สิมาสิมา
ภายในวันที่สิบนี่แหละ
โอ้
เขาเขาจะเอาไปเอ็ดบุญ
เอาเลยปลานิล
โอ้
สิไปเอ็ดบุญ สิเบิดวันที่สิบนี่แหละ
อ๋อ
เจ้ามาถ่ายเด้อวันที่สิบเด้อ
เออเดี๋ยวสิมาที่อัน สิเก็บมาเลยติ
เก็บเบิดเลยปลานิลค่ะ
เอาเฮ็ดได้สิเอาได้อยู่ในสาจะ
โอ้ย
กวดมอง
ได้สิมา
กระสูบน้ำออกเลย
สูบน้ำออกแล้ว
สูบน้ำออก
กวดมองเลย
เออ
โอ
ปวดมองเอาเลย้
เขาได้ประมาณสองร้อยโลนี่แหละ
เออสิมาอยู่ดอก อันอันปลาเข่งอันนี้ เขาเจ้าบ่เอาบ่หรือแนวใด
จักยังบ่ทันนะ
เขาจะเอาไปเอ็ดบุญ
อ๋อ
สิไปเฮ็ดบุญจักเพิ่นสิเอาปลาหยังแน่
โอ
ผู้ใด้มาพุ่นแหละ โลสาม
โลสามขีดร้อยบาท
ร้อยบาท
ก็พอซื้ออยู่ดอก
ถุงกะโลสอง
เออ
ถุงกะโลสาม
เออเออ เอาเจ้าเฮ็ดแนวใดเอานี่จับเอาเฮ็ดจั่งใดจั่งใดยอกระซังโอ้เป็นอันนั้นเนาะ
เอาเด้ กวดมองเนาะ
โอ้
กวดมองเอาบาท
ข่อยกะท่าเจ้าอยู่เจ้า
บาทเดียวยัง ยังอยู่
บ่
บ่มามาเนาะ
ในมองก็สิปลาเค็งก็สิประมาณจัก บ่บ่เศร้ากิโลพุ่นบ่
อ้อ ใส่อวนเนาะอันนี้ก็เจ้าเอิ้นอวน ใส่อวนจับเอา <laughs> โอ้เข้าใจเห็นเนาะ ค่อยรู้ว่ามันตึกกระดุงข่วงแหเอาได้เลยนี่ เลี้ยงกุ้งน้ำได้พี่น้องเอ้ย สองเท่าอันนี้ เลี้ยงไปหมดคู่อย่าง
<laughs> มีปลาซิวเลย โอ้ มีหัวอาหาร หัวมันมา
พุระ กุ้งก็ได้ <laughs> โอ้ยเลี้ยงกุ้งน้ำอันนี้ บ่อนี่เลี้ยงกุ้งแน่ใส่กุ้งมีปลาอยู่บ่บ่อนี่
บ่มีปลา
บ่มีปลามีแต่กุ้งอย่างเดียว
อย่างเดียวบ่
โอ้ โอ้เฮ็ดไปเนาะ เออมีเจ้าเดียวอยู่เด้อเฮ็ดแนวนี้ อยู่แถวอื่นมีอยู่บ่เฮ็ดแนวนี้เนาะ แม่นหยังอะนะ
หัวอาหาร
โอ้ อาหารเหรอ
หล่อมันมา
พอแล้วบ่นี่
ไว้กับพยายามเอาแล้วกัน กบเลี้ยง
เด้เราตึกแล้วเราก็เอามาขังไว้นี่แหละ บาดนี้สิเอาไปขายได้บาดนี้ นี่
ต่อวันเลยนี่ มือหนึ่ง
ขายคู่มือแม่นเหรอ
ไปคู่มือ
อ๋อ
แต่ว่ามันอัน มันบ่ค่อยได้กันเลยดอก
อยู่
เพราะว่าเราเอาไปคู่มือเนาะ
เออ
ก็บ่ค่อยได้หลายี
พอด โอ้ได้หลายอยู่ โอ้ย
ก็บ่มีเวลาที่ตึกกระดุ้งไปใดก็ตามหูกันเด้
โอ้สุเจ้าสร้างเฮ็ดเนาะปะแต่เนาะเลี้ยงกุ้งก็เลี้ยง
ปลาซิวเลยปลาซิวพอบ่ได้ใส่เลยมื้อนี้ลืม
เออ เออ
ลืมว่าเจ้าสิมาถ่ายแล้วบ่ได้ใส่ ยายนางโทรมาเอาอยู่บ่ได้
อันนี้เป็นบ่อ เลี้ยงไอ้ แหน่แดง เลี้ยงไว้ให้ป่า ตัวนี้ แหน่แดงอันนี้ เลี้ยงไว้ให้ป่าเขาจะ เพื่อลดต้นทุน ซื้อหัวอาหารก็เจ้าก็ได้ อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็เลี้ยงคือกัน ใบบัวบกอะไรกันไว้กิน แกว่า แม่นมัดผู้ เลี้ยงเลี้ยงไว้หลายได้หลายบ่อได้ผู้ เลี้ยงไว้กิน เลี้ยงไว้ให้ปลากิน ตัวนี้ก็เลี้ยงปลา ปลาปลาเข็งหรือปลานิล โอ้หลายหลายหลายสองเท่าผู้เฒ่า ลูกหลานบ่ได้อยู่นำลูกหลาน ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทย โอ้ขยันขนาด สองเท่าอันนี้ เลี้ยงกุ้งเลี้ยง ปลาเข็ง เลี้ยงปลานิล เลี้ยงปลาตะเพียน โอ้หลายอย่างเลี้ยงปลาซิวอีกเดี๋ยวสิไปพาไปบ่อปลาซิว กบกะเลี้ยงพี่น้อง <laughs> โอ้เลี้ยงมันคุอย่าง ดิตัวกบก็ได้ นั่น อันนี้ กบกะเลี้ยงโอ้ย เอาเอาเอาเก่งขนาด นี่ อันนี้คือบ่อปลาซิวอันนี้ ปลาซิวอันนี้ บ่อปลาซิวเหรอ ขายเราก็เราจับขายคู่มือได้นี่ปลาซิวนี่ก็ได้ มือละโลสองโล เออโถ ตัวนี้เป็นบ่อปลาซิวตัวนี้ ย่างปลาเข่งแล้วบาดนี้
ย่าง
สองเท่า
ย่างปลาเข็งไปวัด
<laughs> ย่างไปวัดบ่บ่เนื้อย่างกินคนละตัว
ย่างไปวัด
อ๋อ เจ้าขายจักบาท
โลละร้อยห้าสิบ
ร้อยร้อยห้าสิบบาทดิ
อืม
ปลา กุ้ง
อันนั้นถุงละห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบบาท
อืม
สั่งเอาเด้อไอ้น้องเอ้ยมาเลย มาหาเราอยู่นี่แหละ
หนองพันโฮง
อยากได้
หนองพันโฮง
อยู่ หนองพันโฮงเหรอ บ้านท่าพันโฮงนี่
หนอง อืมหนองพันโฮง
มาเลย ถามหาป้าแต่ลุงดา เราเฝ้าอยู่นี่แหละอยู่ข้างหนองพันโฮงนี่ว่าท่าน นี่หนองก็ได้ บ่แพงดอก มาซื้อไปกินรถมีงานมีการก็มาเอา นี่เด้ตำหูพร้อมได้บ่ได้อยู่ซื่อๆได้ ยามกลางเว้น ตำผ้ามัดหมี่พร้อมโอ้ลายงามอยู่เนาะ
ลายขอพระราชทาน
เออลายขอพระราชทานอย่างดี คักอยู่ นี่เลยเขาเจ้าก็นอนอยู่นี่เลยน้ำเถียงหน้าเขาเจ้า <laughs> สองเท่า โอ้ ได้การได้การ อันนี้เป็นแผง โซลาร์เซลล์ ก็เจ้าใช้ไฟ ใช้ สูบน้ำใช้ไดสูบน้ำ อันนี้ก็ได้ เวลาก็เจ้าสิจับปลา ส่งปลา เท่าแก่นายทุนมาเอาหลายๆกัน ก็เจ้าก็เอาได ลงนี่ สูบน้ำ ขึ้น จับปลา แผงโซลาร์เซลล์นี่หลายปะเลอะปะแต่เฮ็ด
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกเอาบ่แพงอะเนาะ
บ่ได้สอนผี
ถึงจอน้ำบาดาลพร้อมบ่
บ่เลย
บ่ มีแต่นี่
บ่ โอ้จอจอโทรศัพท์รวมหมด
บ่ได้เจาะ
บ่เจ้าบ่ได้จอ
จอแหละจอบ่ได้
เจาะเจาะเจาะบ่มีน้ำ
โอ้ <laughs> จอบ่มีน้ำ
เออ
โอ
เจาะแห้ละเขาก็บ่เอาเงินนำจักบาท
อ่าอ่า ดิเราก็ใส่
ใส่รถน้อย
เพื่อนคู่ชีพเราแหละไป ส่งกับเจ้าแหละบาทนี้ ไปเลย
เอาเสื้อห้อยอยู่ บ่ได้ปลาซิวมื้อนี้
บ่ได้จับปลาซิวมื้อนี้ว่าซั่น
ได้บ่ได้อีแห บ่ได้ปลาซิวสิออกมาเอาปลานิ่นเพิ่นว่า
เออเออ
ยายนางเหรอ
ครับ
สวยๆพุ่นแหละเพิ่นว่าเออว่ะ
เอา ตามนี้ก่อน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อัน
ครับสวัสดีครับ
อันนั้น ใช่ อันนั้น